ขอขยับนิดๆนะครับ ก็สวัสดีนะครับวันนี้ KTP จะมาวาดรูปนะครับผม อันนี้เหรอ ก็ยาก อันนี้ก็ยาก อันนี้ก็ยาก อันนี้ก็ยาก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 ไปหมด แต่เราจะวาดง่ายๆ วาดปลาท่องโก๋กันดีกว่า น้องๆตามพี่มาเลย เย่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 ตามมาตามมา เย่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 ตามมา
วันนี้นะครับพี่ KTP จะมาสอนวาด cartoon นะครับนะน้องๆก็บ่นว่าทำไมพี่วาดยากไปนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะวาดง่ายๆเลยนะครับ ปลาท่องโก๋ฉบับ cartoon นะครับจะเป็นยังไงนะครับ พี่จะร่างก่อนนะครับนี่ครับร่างให้เห็นเกิดไม่เห็นเส้นอะไรบอกเลยนะครับ ร่างตามพี่เลยเห็นไหมครับ ปลาท่องโก๋ก็เหมือนตัว X นะครับลากไปก่อนเลยนะครับ นี่ปลาท่องโก๋นะครับ เห็นไหมครับยากไหมครับ ลากตามพี่ไปเลยนะไม่ทันบอกนะครับอันนี้เราล่างเฉยๆนะครับเห็นไหมครับเราล่างเป็นรูปเหมือนคล้ายๆตัว X นะครับ เราก็ใส่ดวงตาเลยปลาท่องโก๋นะครับ เดี๋ยวยังไงไม่ทันนะครับไปดูตอนที่ภาพขาวดำนะครับ แต่เราจะลงเส้นสีดำให้เห็นนะครับเป็นยังไงนะครับเอาวาดตามพี่ไปก่อนนะครับผมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีฟันสองซี่ดีไหม เห็นไหมครับปลาท่องโก๋นะครับ ก็ใส่มือหน่อยนะครับให้เป็นรูป cartoon น่ารักน่ารักนะครับมือไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนมือคนนะครับแค่ให้ทำให้ดูน่ารักเฉยๆนะครับปลาท่องโก๋นะครับอ่ะ เราก็ถึงขั้นที่จะลงสีกันแล้วเนอะเดี๋ยวดูกันต่อ เราก็ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่า เราจะทำยังไงต่อนะครับผมเอาเราจะลงด้วยหมึกเลยนะครับ นี่ลงด้วยหมึกนี้แล้วนะ เราก็ร่างเส้นเลยนะครับร่างไปเลยนะครับเราก็แต่งตรงนี้เส้นนี้ตรงนี้นะครับ ให้ดูสวยงามนั่นเองนะ ใครไม่ทันบอกนะครับคอมเมนต์ด้านล่างมาเลยเราก็ร่างมันก่อนเลย นะครับ เส้นที่เราร่างผิดหรือร่างเกินไม่ต้องสนใจนะครับเราสนใจที่เป็นเส้นดำมากกว่านะครับนี่เราก็ร่างไปเลยนะครับ ใครไม่ทันบอกนะครับผม เราก็ร่างนะครับ นี่บอกเลยพี่ KTP จะมาสอนให้เป็นไงครับแล้วก็ร่างเห็นไหมครับเป็นคล้ายๆตัว X เลยนะครับปลาท่องโก๋ไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเส้นที่ร่างเราก็ร่างไว้เลยนะครับไม่ต้องไปลบนะครับ นี่เราก็ใส่ดวงตาเลยขึ้นอยู่กับน้องจะให้ดวงตาเป็นยังไงนะครับร่างตามพี่เลยนะครับเห็นไหมครับพี่ไม่เคยใช้ยางลบนะครับการทำงานของพี่นะครับแต่น้องๆฝึกอ่ะก็ใช้ยางลบไปก่อนก็ได้นะ แต่อย่าลืมแต่จะเป็นความเคยชินไปนะครับเราใช้ยางลบบ่อยๆอ่ะเราก็ต้องเปลืองเงินซื้อยางลบนะแต่พี่ไม่เปลืองเงินซื้อยางลบนะครับนี่เราว่าปลาท่องโก๋นะครับ ใส่แขนตามพี่มาเลยนะครับจะไม่ทันบอกที่ทำให้ช้ากว่านี้นะครับและแล้วก็เสร็จแล้วนะครับปลาท่องโก๋แบบน่ารักนะครับเดี๋ยวนะครับ จะมาดูอะไรต่อนะเดี๋ยวพี่จะบอก KTP ก็จะมาสอนการลงสีด้วยนะปลาท่องโก๋จะลงยังไงนะครับนี่เราใช้สีแค่นี้เองนะลงสีนะครับก็มีเหลือง นี่นะครับส้มแดงนะครับดูกันครับว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับผมนะมาดูกันครับ เริ่มลงเหลืองก่อนเลยนะครับลงเหลืองไปก่อนเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับว่าจะเรียบร้อยไม่เรียบร้อยเราไม่ต้องรับรู้นะครับลงไปเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับการลงสีนะครับ นี่เห็นไหมเห็นพี่ KTP ลงไหมครับลงสีนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะ ลงไปเลยนะครับ นะครับ ลงสีเหลืองไปก่อนเลยนะครับ อันดับแรกสีเหลืองนะครับปลาท่องโก๋เราจะมีสีเหลือง เหลืองส้มนั่นเองนะครับลงไปก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดนะครับนี่ลงไปก่อนเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ ลงไปความสวยงามนะครับผมนะ นี่นะครับลงไปเลยเต็มที่ไปเลยนะครับ พี่ลงเท่านี้นะสีเหลืองเดี๋ยวต่อไปเป็นสีอะไรดีนะสีส้มมาดูแล้วก็ลงนะครับ นี่ลงไปเลยนะครับปลาท่องโก๋นะครับ นี่นะครับสีนะครับ ปลาท่องโก๋จะเป็นสีเหลืองทองนะครับ เอาลงไปก่อนนะ เห็นไหมครับ ลงแบบสีที่น้องเข้าใจนะปลาท่องโก๋ cartoon นะครับ นี่นะครับลงไปก่อนเลยนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พี่จะวาดให้ง่ายๆแล้วนะน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ยากเกินไปอ่ะหนูตามไม่ทันโอเคนะครับพี่จะทำให้นะครับเราก็ลงนี่ไปก่อนเลยนะครับ ลงสีเหลืองและสีส้มเห็นไหมครับสีส้มเราก็ลงไปก่อนนะครับ การจะระบายสีให้สวยๆนะครับลงพื้นๆรวมๆให้เต็มไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บที่หลังนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูดิ ว่าจะระบายไปขนาดไหนน้องๆทำได้ไหมไม่ได้ช่วยบอกพี่ด้วยนะครับนี่ครับ ง่ายไหมครับลงแบบพี่ง่ายไหมครับผมนะลงไปก่อนเลย เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมลงไปเลยนะครับไม่มีคำว่าผิดนะครับ ลงตามพี่ไปเลยในปลาท่องโก๋นะครับเราลงรวมๆไปก่อนเดี๋ยวจะไปเน้นเส้นที่หลังเรามาใส่สีแดงตรงนี้แบบยิ้มน่ารักยิ้มน่ารักเราใส่ไปเลยเห็นไหมครับ นี่ใส่ยิ้มน่ารักอย่างนี้น่ารักน่ารักไปเลยนะครับ ใส่ตามพี่เลยนะครับวงนี้เลย เห็นไหมครับน่ารักน่ารักวงไปเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ทำตามพี่ไปเลยเห็นไหมครับ นี่แล้วก็ให้เลยเกินไปหน่อยเห็นไหมครับจะได้นุ่มนวลเอาใส่ตรงนี้แดงๆไปเลยใส่ปากแดงเห็นไหมครับ ตรงนี้ใส่สีแดงเลยนะเราจะเล่นลูกเล่นกันนะเห็นไหมครับ ก็จะสวยไหมครับ เราก็ระบายเลยครับเพิ่มสีสันซะหน่อย เพิ่มสีแดงๆซะหน่อยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้เงาที่สวยงามได้ไหมครับ นี่การวาดปลาท่องโก๋นะครับ ง่ายๆนะ น้องไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆน้ำหนักนะครับ ตรงไหนที่เป็นเงาๆก็ลงเข้มเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเพิ่มเป็นสีแดงเข้มๆเข้าไป เขาจะมีมิติของเขาเองไหมครับ นี่ยากไหมครับ นะยังไงช่วยดูช่องพี่เยอะๆนะครับผม เห็นไหมครับ นี่พี่จะทำง่ายๆที่สุดแล้วนะ การลงสีนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับนะฮะการลงสีนะครับ พี่จะทำให้ง่ายที่สุดเลยนะครับนี่ทำปลาท่องโก๋เป็นไงครับ เป็นไงเริ่มดีไหมครับ นี่เห็นไหม ปลาท่องโก๋นะครับทำเงามือให้ลอยหน่อยดิ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเราใส่เงาสักหน่อยนะ เห็นไหมครับ ก็จะสวยงามเห็นไหมครับ น้องๆเห็นหรือยังครับ นี่ ถ้าเกิดน้องๆบอกยากนะครับ บอกเลยนะครับ บอกพี่ KTP ได้เลยนะครับ พิมพ์มาบอกว่าพี่ KTP ยากไปนะครับ ขอช้าๆ ขอไวๆอะไรนะครับ พี่ KTP จะทำให้นะครับ อันนี้ปลาท่องโก๋ของเราของพี่ค่ะ เอาเท่านี้แล้วเนอะ เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ เท่านี้นะ หรือเปล่า จะใส่ดวงตาเปล่า จะใส่เล็กไหม ไม่ใส่นะ พี่เอาเท่านี้คือเสร็จแล้วนะของพี่ KTP นะครับ วันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ น้องๆว่าจะทำอะไรต่อนะครับ เสร็จทุกครั้งที่พี่เคยบอกว่าให้เซ็นชื่อใช่ไหมครับผมนะ เดี๋ยวเรามาเซ็นชื่อกันนะครับ แล้วก็เซ็นชื่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วปลาท่องโก๋นะครับ เซ็นชื่อเราเลย ชื่อคนวาดนั่นเองครับ เรียกพี่ได้นะครับ พี่ KTP นะครับ จะมาสอนวาดเสมอนะครับนะ น้องๆ คอมเมนต์มาเลยยากง่ายยังไงนะครับ พี่จะวาดให้สุดฝีมือเลยนะครับ ให้ทำง่ายให้มีงานส่งนักเรียน โทษทีครับ ให้มีการส่งอาจารย์ได้ใช่ไหมครับผมนะ เผื่ออาจารย์บอกน้องๆวาดปลาท่องโก๋กันดีกว่า มาดู KTP เลยเปิดดูเลยนะครับ ง่ายๆ ง่ายนิดเดียว ครับ